สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูหน้างานเทนะ นี่ <laughs> มาทิ้งควันอะไรตรงนี้ อยู่หน้างานเทนะ เทในหมู่บ้านนี่ครับ เข้ามุม เอาลึกๆ นะ <laughs> จัดเสือครับ นี่ เขมรดั้มซิ่งนะ เฮ้ย ทำไม ทางน่วมบ่
ตาคอยด้วยนะ
ใคร อ๋อ
เดียวเลย
เออ น่วมแล้วทางออกครับ เอา โอ้ ไปเลย ถอยออกไป ถอยออกไป หนีตายแล้ว เออ ปาทิ้งแต่ระเบิดอยู่ท้าย เออ เอาหน้าเข้ามาเลย เอา ปาไปเทยัดนะ หน้างานเทครับ พื้นที่จำกัดนะ โอ้ เก้าแล้วน่วม นี่ <laughs> นวดอ่ะ ปาทิ้งสับระเบิด <laughs> ออก เอาท้ายออกไปหนู <laughs> อารมณ์ 10 ล้อเลยนะคันนี้นะ โอ้ ยังกระหึ่มเลยอ่ะ เออ ไอ้ฟอร์ดไปไหน
จักแล้ว
เออ
ไอ้นี่เขาให้ขับรถไถ ไม่ขับแต่หกล้อเลย
โอ้ ไถไม่มีแอร์เว้ย
รถไถไม่มีแอร์
เออ เออ รถไถไม่มีแอร์เนาะ ขับไม่ไหว
นี่ว่าพอต้องรถไถนี่นะ
เออ
ติ๊กลงนาลูก
เอ้า ยังไม่ตื่นวะเนาะ
แล้วไม่เป็นไร
โอ้
ไม่ต้องผิด จำเมียหมู
ไอ้หมูเราเดินง่ายตัวไหนพวกไอ้พวกข้าติดที่ไทยตัวน้องไหน
สวิโนเฮ้ยตาเด่นทาออยมูไงสัน
ตอนนี้ คึกคักนะ
มูเอาอยู่ปอสันมันจะเวียนหูโต แล้วตามันไปเสียว
ไม่ สายเบรกต้องกระแทกท้ายครับโอ้ บอกกระเยิ่มนะ ยางเส้นนอกโล้นแล้วนะ วนๆกันมาเรื่อยๆครับ เอามาแล้วครับอันนี้น้องใหม่ ยัดมุมเลยยัดมุมเลย นี่ โอ้โอ้
ไอ้สงสัย จะเจ๊กแกกลัวไอ้คันเขียวนี่หรอมั้ง เจอคันเขียวมาเทน
โอ้เสียง เฟืองท้ายดังกกเลยเด้อฝั่งนู้น เผาข้าง ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ รถใหม่ครับรถใหม่ เดก้านะ นี่เอ๊ะจะอูไหนเนาะนี่ นี่ เสียงนิ่มเครื่องนิ่มนะจัดมา 59ครับ
ยังนิ่มเลยนะ ไม่ได้ยินก็กักกักเลยได้ยินเมื่อกี้เนี่ยป๊อกเลยทีนึงเนี่ย
เผาข้าง จะไปแล้วเนอะเผาข้าง
เราข้าวหรือกากบาท
ไม่รู้นะมันเสียงอยู่หน้าเสียงอยู่ข้างๆนะ เสียงอยู่ข้างนี้นะ เผาข้างซ้ายนะ
น่าจะใช่หรอ
ถ้ากากบาลเสียงใสกว่านี้
บาดนังกึ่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 ง
ปัง นี่ต้องไปตั้งแล้วแหละ ต้องไปเช็คไปตั้งนั่นเนี่ยเผาข้าง ถ้าเสียงกากบาทเสียงใสนะปัง ปัง ไปแล้วครับ โอ้นี่ครับ
สะสมไว้ตั้ง
<coughs> ครับขอบคุณครับผม ผู้จัดการจอยมาแล้วนะ
ผู้จัดการมาแล้วผู้จัดการ
ผู้จัดการถอยนู่นบ่
เอา
นู่นเลยนู่นเลย โอ้ <laughs> ไปจานกินข้าว จอดพักเที่ยงกันครับ โอเคครับคลิปนี้ไม่ยาวนะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้
รอดูรถติดบ่
ฮะ
รอดูรถติดบ่
หาที่ไหนก็ไม่เจออยู่นี่ โอ้ <laughs> ไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ